อุปาทสูตรที่ 1 ธรรม8ประการย่อมมีเพราะการปรากฏแห่งพระตถาคต สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธรรม8ประการนี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นนอกจากความปรากฏ แห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรม8ประการเป็นไฉน คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธรรม8ประการนี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นนอกจากความปรากฏแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จบสูตรที่ 4